โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาสอน วิธียกดัมและหยุดดัมนะครับ ตามที่พี่เขาคอมเมนต์เข้ามานะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ อย่างแรกครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ แล้วกด PTO ครับ จากนั้นก็ดึงคันโยกขึ้นครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆปล่อยคลัตช์นะครับ แล้วก็ปล่อยสุดเลยครับ ถ้ามันช้าก็เราก็เร่งรอบให้ก็ได้ โอเค ถ้าเราจะหยุดเราก็เหยียบคลัตช์ครับ ถ้าจะหยุดก็ปิด PTO เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ ส่วนวิธีลงก็ กดคันโยกลงได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่เป็นตัวลูกนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น3ทางครับ ไว้สับ ยิงตัวลูกกับตัวแม่ครับ บางอู่ก็จะเป็นคันโยก2อันครับ อันนี้เป็น3มิตร ก็ กดแล้วก็ทำเหมือนตัวลูกนั่นแหละครับ เหมือนกันเลย ก็ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณมากครับ